สวัสดีครับพบกับเราช่องพรามทรัพย์น้องชมพู่นะครับ ก็วันนี้พาน้องชมพู่มาเปลี่ยนโซ่กับพ่อใหญ่นะครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับผม สวัสดีตอน5 โมงเย็นนะครับเวลา5 โมงเย็นครับเวลานี้ นี่ครับ พามาชมบรรยากาศตอนเย็นนะครับสองเชือกเลยครับวันนี้ ทั้งพ่อใหญ่และน้องชมพู่นะครับ ก็ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยครับผม สวัสดีขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมเราครับผม วันนี้ก็ พาพ่อใหญ่กับแม่สาวน้อยมากินหญ้านะครับ พามากินหญ้าครับเป็นการบำรุง ด้วยครับผม กินผสมกันกับต้นสับปะรดนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะครับ ต้อง กินผสมผสานกันครับเพราะว่า เราไม่มีรายได้นะครับเราก็ต้องกินประหยัดครับ ชมพู่ ชอบไปยุ่งกับพ่อใหญ่เลยนะเนี่ย พ่อใหญ่เขากินหญ้าอยู่ ก็เป็นช่วงเย็นๆนะครับชมพู่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับเหลือพ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่ก็เล่นขี้ตมนิดนึงครับอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวเราจะพาไปอาบน้ำก่อนเราเข้าหลัก ตอนเย็นนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็ จะลำบากหน่อยนะครับแต่ก็จะอดทนสู้เอานะครับ ทั้งพ่อใหญ่และน้องชมพู่นะครับ นี่ครับ ธกส.ก็เริ่มจะถึงแล้วนะพ่อใหญ่เอ้ย ทำไงเราจะรอดนี่ นี่ครับ ปีนี้เป็นปีที่แย่สุดๆเลยครับสำหรับพ่อใหญ่ของเรา ครับ ช่วงนี้ก็ กินผสมผสานกันไปครับ กินหญ้าบ้าง ต้นสับปะรดบ้างครับถ้าไม่มีหญ้าเราก็กินแต่สับปะรดครับ ตรงนี้ก็จะเขียวๆหน่อยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เอาบรรยากาศยามเย็นมาให้ชมนะครับ ช่วงเวลาอากาศกำลังจะ ร่มนะครับ ยัง จะหายร้อนยังไม่หายร้อนนะครับกำลังจะหายร้อนครับ <coughs> ข้างหลังนู้นก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ แดดกำลังออก มาเท่ามาไปหน่อย มานี่มา มา เลยออมทรัพย์มานี่ ออมทรัพย์มานี่เลยมา มา มา ดูพ่อใหญ่เรากินดีนะครับพ่อใหญ่เรามาเป็นมา เรียกออมทรัพย์ตัวเล็กมาอย่างเดียวเลยครับ อิจฉามั้งอิจฉาพ่อใหญ่วะเอ้า รักทั้งสองแหละครับรักเท่าๆกันครับผม นี่ครับ ดูพ่อใหญ่ตกใจชมพู่อีกแล้ว เมื่อกี้พ่อใหญ่ตกใจชมพู่นะครับ <laughs> แล้วก็ ภาษาช้างนะครับผม แต่พ่อใหญ่เขาเป็นช้างที่ ไม่สู้ช้างนะครับ ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่เขาก็จะกลัวนะครับ พ่อใหญ่เรากินอร่อยเลยนะครับ สาวน้อยอะไรของเราก็อะไรก็ไม่รู้ จะวิ่งไปหยอกแต่พ่อใหญ่อย่างเดียวเลย นี่ครับ นี่มาพามาชมนะครับช้างตกงานส่งเชือกนะครับผม ก็ ไม่มีรายได้เลยครับ คิดไว้อยู่ครับว่า เราจะผูกเขาไว้แล้วเราไปทำงานอย่างอื่นก่อนไหมครับเพราะว่า จะได้ มีเงินค่าอาหาร ค่าอะไรหลายๆอย่างครับช่วงนี้ ครับเพราะว่าภาระเราเยอะครับผม ครับภาระหนี้สินและอีกอย่างก็ ใกล้จะถึงเดือนมีนาแล้วครับ ครับ แต่ผมก็ตัดใจทำไม่ได้ครับเพราะผมอยากดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะครับ ครับ ใจเราอยากไปทำงานอยู่แล้วครับเราไม่อยากอยู่เฉยๆครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายเราเยอะครับผมช่วงนี้ ก็ ยิ่งเป็นช่วงเดือนมีนาก็ต้อง เกี่ยวกับ การกู้มานะครับกู้ธกส.มานะครับ เป็นการ กู้มาซื้อ พ่อใหญ่ออมทรัพย์นี่แหละครับผม เอา มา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 เบนมา มาเท่ามา มาเท่ามา มานี่มา มาชมพู่มา มาชมพู่ มานอนลงเร็ว นอนลงหน่อยชมพู่ นอนลง นอนลงไป นอนลงนอนลง ชมพู่ ชมพู่นอนลงดินอนลง นอนลงไป ชมพู่ นอนลงหน่อยเร็วนอนลง นอนลงดิ นอนลง นอนลงไป ชมพู่สงสัยขี้เกียจแล้วครับกินเยอะแล้วขี้เกียจนะครับนี่นอนลงนอนลง นอนลงไป นอนลง นอนลงดิ เอ๊ะ นอนลงดีๆนอนลง นอนลงไป นอนลง นอนลงก่อนนี่มาเล่นกับนี่มานอนลงดิ ไหม นอนลงนอนลง นอนลงไป นอนลงเร็ว นอนลงดีๆมานอนลงมา เราจะให้ชมพู่นอนลงครับเขาจะนอนให้ดูไหมครับ นอนลงนอนลงมานอนลงมา มาเป็นมา นอนลงไป นอนลง นอนลงดีๆนอนลง นอนลง นอนลงอ่ะ นอนลง หลับลงมาหลับลงหลับลง หลับลงดิ หลับลงบนสูง ชูงวงด้วยบนสูง action หน่อยสูงบนสูงสูงละสูงบนสูง ฮึบฮึบสูงบนสูงอึบ อึบขี้เล่นนะครับบนสูง ชูงวงด้วย ไม่พอใจนะครับบนสูง บนสูงบนดูนะครับ ถ้าไม่พอใจนะครับชมพู่ไม่พอใจ <laughs> ไม่พอใจพ่อนะครับเบนมานอนลงเร็วหลับลง หลับลงเลยดิ ดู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 ทำครับโอ้โห อันนี้ครับหยอกช้างเล่นนะครับไม่ใช่อะไรครับ ชูงวงเร็วชูงวงบนสูง บนสูงบน สูง action ดีๆสวย action เร็ว action ที่สวยเลยสูง ชมพู่ action ดีๆ action เร็ว action เร็ว มานี่มามามา มาพี่มา มา มามานี่เร็ว มา มาบนสูงบน สูง ก็วันนี้ก็ พามาให้ชมนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับมันก็จะเป็นพ่อใหญ่ครับ ถอยมาถอย ชมพู่สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะสวยๆก่อนมามานี่มา ผู้ สวัสดีค่ะก่อน มานี่เร็วสวยๆเร็ว เสียงดังหน่อยเสียง นี่ครับ ก็วันนี้ก็ พา มาให้ชมบรรยากาศตอนเย็นนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจช่องพรามทรัพย์น้องชมพู่ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับชมพู่มานี่เลยสวัสดีค่ะสวยๆบนสูง บนสูงบนสูง bye bye เลย bye bye บนบนบน bye bye สูง bye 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 นี่ครับสวัสดีครับ